จ้ะ
ไปมา
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายสบายบ้านนามากินยำปลาทูค่ะ ปลาทูหางเหลืองต้มค่ะ
ยายจะไม่พอพัดลมให้ไหนนะ
ต้มให้สุก แล้วก็เย็นแล้วมาแคะ
ร้อนอ่ะ
วัตถุดิบค่ะ ตามไปแล้ว อันนี้อะไรเอ่ย
มีตะไคร้ครับ
หอม
หอมแดงแล้วก็ตะไคร้
หอมแดงตะไคร้ตะไคร้เยอะๆ แล้วก็พริกสด
เสร็จแล้วก็พริกสดซอยครับ
พริกสดซอย หอมซอยทีหลังเนาะ
ชื่นใจปะ
หอมซอยทีหลัง
หอมมะนาว
แล้วก็บีบส้มครับ
โอ้มันคาตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยไปเถอะไป มันคาตรงนี้ใช่ไหมลูก <laughs> มาดิ
เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง ใส่บักนาวหอมๆพุ่นนะโอ้ยหอม แค่ใส่บักนาวลงก็หอมแล้วจ้ะ มะนาววัตถุดิบเราใส่เข้าไป อัดให้เต็มเต็ม
น้ำ
น้ำผึ้งไม่มีมีน้ำตาลทราย
เกลือ ผงนัว
ค่ะ
อันนี้นะครับผงนัวครับยิ่งใส่ยิ่งแซ่บ
บ่ใส่บ่ได้ขาดบ่ได้จ้ะผงนัวก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจผู้มัก ขอแน่ ขอแน่บ่ลูก
อันนี้น้ำเกลือครับ
น้ำปลา หอม หอมน้ำปลาแท้ แต่ไส้ตัน <laughs> เห็นอยู่ร้าน
มันตัดสิน
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน ดูสิคะ ปลาทูโลนึงค่ะ ได้8ตัว 8ตัวโล
หอมครับ น้ำลาย
น้ำลายสอ ขอลูกโดดอีกน้อยหนึ่งเด้เนาะ เป็นตาไหม เพราะว่ามันหน่อยอยู่เด้ พอไหม
พอ
พอใช่ไหม โอเค
ลองชิมดิ
ชิมรสชาติก่อนนะเจ้า
เดี๋ยวนี้ผมหน่อย
เปรี้ยวเพิ่มอีกนิดนึง ใส่เลือดสองเงี้ยงนั่น ปาดเนื้อปลาคือนุ่มแต่ ปลาทะเลสดๆนี่มันหวานเนาะ หวานแล้วก็นุ่มด้วยอ่ะ
หวานครับ ค่ะ
ปาดใครไม่เคยมากินมากินที่ประจวบนะคะ ตำบลห้วยยางค่ะ หมู่บ้านตำบลห้วยยางทับสแก ทำไมมีปียังมีทะเลหลงเหลือ ชาวเลก็ออกเรือหาปลา หาซื้อง่ายค่ะ ยังกินแบบ อะไรนะ แบบธรรมชาติยังมีหลงเหลือเนาะ
ใช่
ดูสิคะ ปลาทูสด
ชิมหน่อย
หั่นหอมชิมเลยค่ะกุ๊กคะชิมค่ะชิม
พอดีแล้วครับ
แซ่บปะ โรยหอมค่ะตอนเนี้ย โรยหอม
พัดลม ให้หน้า
Vad äter hon nu för något?
หน้ามันหาย
ระวังเด้อหลานจะไปทิ่ม ปั่น
Ser gott ut.
Därför. Det är tuna.
Mm.
Tuna fisk. Det är inte så stark. Du kan äta om du vill.
Ja, ja.
อ๋อเขาบอกว่าเขากินได้ เนี่ยเพราะว่าฝรั่งเขาก็ชอบทูน่า
ได้ ใช้ได้แล้วเสร็จแล้วครับทีนี้
เสร็จแล้วจ้า แล้วก็จะ เตรียมข้าวมาทานเลยค่ะ
จานนั้นนะ
เก็บเครื่องเคียงก่อน
เก็บเครื่องเคียงไปเลย เดี๋ยว ลูกมือจะช่วยล้าง ผักก็เก็บไว้เข้าตู้ไว้เลย มาทำกินทีหลัง ขาดอะไรบอกหนูนะหนูโทรมาต้องบอกหนูนะหนูจะแวะตลาดก่อน
Hörru Pisakon.
ค่ะ
För 5 dagar sedan, du har 28 visningar på dina fiskar. Jag har 3300 visningar nu. Nästan 3 och 4. Du ser, om vi ser falang.
เดี๋ยว
<laughs>
โอเคโอเคเดี๋ยว Tack så mycket darling. เดี๋ยวเย็นป่ะไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับไหว้สวยด้วยนะ แฟนฉันน่ะวิรัต
เก่งแล้ว
ไว้เจอกันตอนกินนะเจ้า